หนึ่งข่าวฮือฮาก่อนหน้านี้นะคะที่พี่ดิวอริสราควงคู่กับเซบาสเตียนลีจัดงานประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องแล้ว ล่าสุดค่ะทางด้านเพื่อนสาวคนสนิทนะคะอย่างพี่แอร์ ภัณฑิลาก็ออกมาเปิดเผยว่าจริงๆวันนั้นเนี่ยบรรยากาศคืออบอุ่นมาก แล้วเจ้าตัวก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเพื่อนตั้งท้องแต่ว่าช่วยเก็บเป็นความลับค่ะ ต้องบอกว่านักแสดงสาวร่างเล็กอย่างพี่แอร์ ภัณฑิลาหนึ่งเพื่อนสนิทที่ไปร่วมงานประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องของนางร้ายหน้าสวยพี่ดิวอริสรากับเซบาสเตียนลีก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าบรรยากาศวันนั้นเนี่ยอบอุ่นมาก ยอมรับว่ารู้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในงานนี้ เพราะว่าก็ได้คุยกันกับสาวดิว แถมยังช่วยเพื่อนอุบเรื่องที่มี baby ไว้ด้วย ส่วนในเรื่องของอายุครรภ์แล้วก็เพศของเจ้าตัวน้อยพี่แอร์เองก็บอกว่ายังไม่ทราบ ถามไปเนี่ยเพื่อนก็ไม่ยอมบอกรอให้ลุ้นพร้อมทุกคนนั่นเองค่ะ
ก็สมดังใจเขาทุกๆอย่างอบอุ่นมากๆค่ะแล้วก็มันเหมือนเป็นกลุ่มเพื่อนที่เราเจอกันอยู่แล้วแต่ครั้งนี้มันเหมือนแบบมารวมตัวกันแล้วทุกคนแบบเหมือนมาเซอร์ไพรส์ด้วยกันก่อนหน้านี้คือรู้ตั้งแต่แรกแล้วคือรู้ก่อนคือแบบได้มีการพูดคุยว่าเขาจะมีงานนี้คุณดิวเขาก็ตื่นเต้นว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบรู้พร้อมๆกันอยากมาเซอร์ไพรส์พร้อมๆกันเก็บเป็นความลับคือเราต้องเก็บเป็นความลับก่อนเพราะว่าแบบดิวเขาคงอยากมี moment ของการแบบอยากให้ทุกคนรู้พร้อมกันตื่นเต้นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเงียบกริบไม่บอกใครไม่มีหลุดเลยเห็นไหมหนูไม่หลุดเลย
รู้ไหมคะว่าน้องแบบว่าอายุเท่าไหร่แล้วอายุครรภ์อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลย
ไม่รู้ค่ะไม่ได้รู้แต่ว่าก็จริงๆเขาก็มีคร่าวๆไว้แล้วแหละว่าน่าจะแบบเหมือนกำหนดประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้รู้ว่าแบบขนาดไหนอะไรเงี้ยไม่ได้ถามลึกๆยังไม่รู้เพศยังไม่รู้อะไรเขาไม่ค่อยบอกเขาชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว